โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ทุน200กับเกมใหม่ค่าย PG นะจริงๆมันไม่ใช่เกมใหม่หรอกมันเข้ามาสักพักก็แหละแต่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับก็วันนี้มากับทุน200นะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ bet กันนะครับผมมา กดหมุนไปก่อน3โอ้ย big win เฉย กดไปก่อน30รอบครับ bet 5นะ เกมนี้มันมีซื้อวะ ไม่ทันดูเมื่อกี้หมุนไปแล้วมา ช่างมันครับเดี๋ยวเราหมดรอบนี้ดูดิจะมาดีหรือเปล่าผมไม่เคยเล่นเลยนะ ผม big win อุ้ย2รอบติดครับ ดูที่จะมาดีหรือเปล่ายังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอ้ยยังไงโอ้ยคูณ9เดี๋ยวผมแอบงงอยู่แป๊บนึง big win mega win ยังไง อ้าวมา740เสย มา740เสย โอ้ยไหลโย ไม่ได้ดูเลยหมุนเมื่อกี้ลืมดูครับขึ้นมา700แล้วว่ะกำไร500ว่ะ กำไร500ว่ะเอาเรื่องกันนะดูวายดิ พี่วายมาโคตรเยอะดูดิ คูณ12เฮ้ย วายมาเยอะจังวะ300ครับ ทำไมเกมนี้วายมาเยอะจังวะ แล้วแม่งมีคูณด้วยนะดูดิดูดิดูดิ โหแล้วคูณด้วยนะ เฮ้ยเกมนี้ผมว่าไหลนอกแม่งโคตรแจ่มละโคตรแจ่มอะมา1,100ละ big win อีกแล้วครับ106 บาท เฮ้ยทำเป็นเล่น ทำไมผมไม่เคยเล่นเกมนี้วะเคยเห็นนะแต่ไม่เคยเล่นแหมตัดสินใจถูกมาลองเล่นวะสวยดิสวยดิ1,300 big win อีกแล้ว big win อีกแล้ว155ครับ เฮ้ย อยากลองเข้า scatter วะ ผมอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงอะเข้า scatter อะ ผมนี่ยังไม่ทันไล่ bet ขึ้นหรือไล่ bet ลงเลยนะ คือบวกมา1,000 กว่าแล้วอะ มาดิอุ้ยคูณ9ดูดิ วายมันมาบ่อยจริงแล้วแม่งคูณอย่างเยอะ แล้วแม่งคูณอย่างเยอะมา181 mega win ครับมายังไง วายมาแล้ว คูณ3โอ้โหคูณน้อยจัดคูณน้อยจัด มาไปอีก30รอบไปครับขยับมา bet 10ครับไล่ bet ไป ไล่ bet มา bet 10แล้ว30รอบวายมาสวยอยู่ สวยอยู่วายมาอีกดูดิ เชี่ยวายมาโคตรบ่อยอ่ะ เกมโคตรดี ผมบอกเลยว่าเกมโคตรดี584เกมโคตรดีครับเหมาะกับการไหลนอกโคตรผมบอกเลยคูณ5โอ้โหดูดิ คูณ8ดูดิเฮ้ย แล้วคูณมันมาเรื่อยๆนะแล้วไม่ใช่แบบคูณ1คูณ2นะทุกคน แล้ววายมาอย่างถี่ดูดิมันเหมือนมันเสกวายอ่ะแล้วเสกโคตรบ่อยอ่ะ big win อีกแล้วครับ เฮ้ย เกิน สงสัยผมว่าผมน่าจะต้องแวะเกมนี้มาบ่อยๆแล้ว <laughs> จะต้องมาแวะเกมนี้บ่อยๆแล้วผมว่าน่ะ มาดิ ดูดิ เนี่ยแล้วมันเสกวายอ่ะดูดิ คูณ9เห็นปะไม่มีคูณ1คูณ2คูณ3ไม่มีนะ เห็นแต่แบบ7 8 9อ่ะ ใช่แล้วโคตรดีผมบอกเลยเกมนี้ผมจะมาซ้ำครับ ผมจะมาเล่นแบบทุนหนักๆ bet หนักๆดูมั่งผมว่าน่าจะบวกอ่ะน่าจะบวกนะ แบบ ทุนสัก40,000อะไรเงี้ย bet สัก200อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเอาเรื่องเลยนะครับน่าจะเอาเรื่องเลยแหละดูดิแล้วมาคูณ9โอ้โหวายมาอย่างบ่อยอ่ะ ขนลุกเลย ดูดิดูดิโอ้ยดูวายดอกนี้ โอ้คูณ7โอ้โห เชี่ย เฮ้ย ถามจริง มา 3,800 ครับ มา 4,000 แล้ว โอ้กำไรท่วมๆเลยผมบอกเลย โอ้โห แม่งเสกโคตรบ่อย แม่งเสกโคตรบ่อย โหทำผมไปอยู่ไหนมาวะ <laughs> ไม่เคยเล่นเกมนี้เคยเห็นแต่ไม่เคยเล่นแม่งโคตรพลาดอ่ะผมบอกเลยโคตรพลาด200ครับโอ้โห ตอนนี้มา bet 10นะครับ ดูดิคูณ6โอ้โห300เสกวายโหไม่มี โอ้โห คือแบบ big win mega win รัวๆอะไรอย่างเงี้ยสุดๆนะครับ 4,000 กว่ากำไรทุ่มๆเลยนะคลิปนี้เกมนี้ผมว่าสุดจัดเลยโอเคใครชอบยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะก็ไปแล้วครับผมเดี๋ยวมาซ้ำแน่เกมนี้